สวัสดีครับ ดูที่กับเพจปากช่องที่สวยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูแปลงนี้นะครับ แปลงละ1ไร่นะครับตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่องนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินที่พัฒนาเรียบร้อยแล้ว มีถนนลาดยางเข้าถึงที่ มีน้ำมีไฟครบวงจรนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าพร้อมที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลย อันนี้ถนนก็เสร็จใหม่ๆนะครับ สวยงาม ส่วนวิวรอบที่นะครับ ถือว่าเป็นวิวที่ดีมากๆนะครับ คือที่ดินแปลงนี้จะมีภูเขาที่เห็นเลยนะครับ คือด้านหลังเนี่ยครับ จะมีภูเขาลูกเล็กๆอยู่ แล้วก็เนี่ยนะครับ จะวิวที่เห็นไกลๆก็คือเป็นวิวเขายายเที่ยงนะครับ สวยสดงดงามครับแปลงนี้ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะเหลือแค่2แปลงสุดท้ายแล้ว นอกนั้นก็จะมีเจ้าของถูกขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขายดีมากครับแปลงนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากหาที่ดินสักแปลงนะครับ ที่มีอากาศดีๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ ปากช่องนะครับ ตอนนี้เป็นแหล่งโอโซนที่ดีที่สุดอันดับ 7 ของโลกนะครับ ใครอยากได้ที่ดินที่อากาศดีๆนะครับ สนใจทักแชทเรามาได้เลยนะครับ เหลือแค่2แปลงสุดท้ายจริงๆ สนใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ